คุณครูค่ะมะม่วงอร่อยไหมคะ
แต่แม่กิน
คุณครูต้องจิ้มชิ้นเล็กๆค่ะ คุณครูชิมจิ้มชิ้นอันเล็กค่ะ
อันเล็กอยู่ไหน
อันเล็กอยู่ไหนอะคะดูซิอันเล็กอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ
อาจจะอยู่นี่จ้ะแล้วก็จิ้มเข้าปากค่ะ
นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ อันเล็กอยู่นี่
อ่าใช่ค่ะ คุณครูต้องกินอันเล็กนะคะโอ้โหมะม่วงที่ต้นเราเองอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูรีวิวมะม่วงหน่อยค่ะ
อืม
คุณครูค่ะรีวิวมะม่วงหน่อยค่ะ
พี่แตมก็ชอบอันเล็กเหรอลูก อ่ะ
คุณครูรีวิวรีวิวมะม่วงให้ฟังหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยคุณครูชอบกินมะม่วงเหรอคะ อืม
เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
คุณครูจิ้มได้ไหมคะ
เหนียวไม่อร่อยเลยอะ
คุณครูจิ้มได้ไหมคะ
อ่าไม่จ่ายค่าหวยเหรอ
โอ้โหคุณครูคะ อร่อยไหมคะ
เออ
อร่อยไหมคะ ชอบกินไหมคะ
ไปซื้อไปชอบซื้อไอ้นั่น
ชอบเหรอคะ
แล้วอยากซื้อหนึ่งแปดไอ้นั่นเสือกฝัน
อร่อยมากเลยใช่ไหม
จะได้หนึ่งศูนย์ห้า โอ้สามศูนย์เอาตัวละพันเลย
อร่อยใช่ไหม
มันฝันนะมันฝันนึกว่ามันจะแม่น